จะทำเกษตรอันดับแรกก็คือต้องมีน้ำหาแหล่งน้ำให้มีน้ำถ้าไม่มีน้ำนี่พืชผักยังไงก็อยู่ไม่ได้ต้องมีแหล่งน้ำถ้ามีแหล่งน้ำก็สามารถทำได้เป็นทฤษฎีใหม่ที่มีกักเก็บน้ำทุกบ้านทฤษฎีเก่านี่เราก็อาศัยพวกคลองชลประทาน
น้ำฝน
สูบน้ำลงนาแล้วเวลาน้ำหมดเราก็ไปที่ชลประทานอันนั้นคือทฤษฎีเก่าทฤษฎีใหม่นี่เราก็ทุกบ้านทุกครัวเรือนเราต้องพยายามกักเก็บน้ำเสียสละ ในพื้นที่ของเราให้มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี จุดเริ่มต้นที่ได้มาทำตรงนี้ก็ ความคิดนี่ก็จะมาจากลูกสาวเป็นคนริเริ่ม ก่อนที่จะมาคุยกันนี่เขาได้ไปอบรมกับอาจารย์กมลที่โคราช พอดีช่วงนั้นก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก3 ปีกับ4 ปีเนาะกลับมาจากอบรมก็มาคุยกับพ่อว่าพ่อไปทำสวนไหมที่หนูไปอบรมมาเนี่ยดูระบบดูอะไรแล้วดี พอดีแหละพ่อเกษียณไปนี่ปุ๊บก็จะได้ผลได้อะไรตัวนี้นะเกิดผลอะไรเลย 3-4 ปีแล้วประมาณนั้นนะ บอกงั้นก็ได้ ทำก็ทำ ที่29 ไร่ก็นี่ก็มาขอพ่อ6 ไร่มาเริ่มเมื่อมิถุนา59ก่อนจะเกษียณก็ตก4 ปีทีแรกก็คิดว่ามาอยู่เนี่ยน่าจะอยู่มาจากกรุงเทพปีแรกเนี่ยก็คิดว่าตอนนั้นไม่รู้จักใครนะพอดีทางพช.พัฒนาชุมชน เขาเปิดรับสมัครโคกหนองนาเนี่ยก็เลยไปสมัครกับเขา ก็โชคดีที่เขารับ ก็ตัวนี้ทำให้มีเครือข่ายไอ้บันได9 ขั้นเนี่ยใช้ได้เลยครับพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นบุญทานเก็บรักษาแล้วก็เครือข่าย ได้ไปอบรม4 คืน 5 วันไปเรียนรู้ที่บ้านเตาเหล็กก็จะมี8ฐานด้วยกันในการอบรมจะมีฐานคนรักแม่ธรณีฐานคนรักแม่โพธิ์ศพฐานคนเอาถ่านฐานคนมีไฟฐานคนรักป่า คันนาทองคำอะไรพวกนี้ทั้งหมดจะประมาณ8ฐาน ก็ตอนนี้ผมก็ได้มาปรับปรุงในสวนเอาตรงนี้มาปรับปรุง โดยเฉพาะ เกี่ยวกับสวนนี่ก็จะเป็นขุดคลองไส้ไก่ ลดต้นทุน ปุ๊บเลยอันดับแรกเนี่ยผม มาทำปุ๊บนี่หลังจากอบรมนี่ได้ก่อนอันดับแรกก็คือคลองไส้ไก่ เพราะถ้าเราใช้สายยางฉีดสเปรย์ไปเนี่ยมันจะระเหยไปหมด และขุดคลองไส้ไก่นี่ มันน้ำมันจะขังแช่และซึมลงรากดีกว่าใช้สายยางฉีดเนี่ยถึง3เท่า ผมลดต้นทุนไป2โซนของผมมีอยู่8โซนเดิมทีผมมี8โซนเนี่ยตอนนี้ผมใช้แค่6โซน อย่างโซน7โซน8นี่ที่ใช้ของไส้ไก่ได้ผมก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดต้นทุน มี timer ตั้งเวลาลดน้ำอยู่ทั้งหมด6ไร่เนี่ยก็8โซนก็ตัดไป2โซนป่า5ระดับนี่พยายามทำให้ครบป่า5ระดับไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยเลี่ยดินกินหัวนี่ก็ตามที่อบรมมา แล้วก็พืชที่ปลูกทั้งหมดนี่ก็ต้องห่มฟางแห้งชามน้ำชามดูแลเขาเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อย คือได้อะไรเยอะมากเลยที่เอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงในสวนของเราเพิ่มเติมจากเดิมที่เราทำอยู่ที่ยังไม่ได้อบรมเนาะ
ได้จากที่อบรมเยอะมากค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคโควิดไปไหน มาไหนลำบาก เราสามารถที่จะกิน อยู่อะไรในสวนของเราไปเสร็จได้ตรงนี้ได้เลยครับ พืชผักสวนครัวจะกินอะไรเราก็ปลูก ก็อนาคตข้างหน้าตัวนี้ก็คิดว่าจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้
เพื่อให้
เพื่อ
ใครที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ได้อะค่ะ
ครับ
เข้ามาสอบถามได้ค่ะ
เข้ามาสอบถามเรียนรู้อะไรได้
ว่าเราก็ทำได้เพราะทีแรกก็คิดว่าทำไม่ได้เพราะว่าเอ๊ะเราอยู่ที่กรุงเทพเราทำงานเราจะมาทำได้เหรอเพราะว่าเราก็ทำแต่นาไม่รู้ว่ามาแล้วมันจะได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยู่แต่นู่นเราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคือเดือนสิ้นเดือนเราก็ได้เงินสิ้นเดือนเราได้เงินเอ๊ะเรามาอยู่บ้านเราทำนาปีนึงแล้วถ้าเราทำเกษตรผสมผสานแล้วมันจะได้ไหมผลผลิตเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือแบบ ที่สุดเลยที่สุดเลยคือความภาคภูมิใจทุกอย่างเลยที
ไม่นึกว่าจะมีวันนี้นะที่นี่ ไม่นึกว่าจะมีวัน่นี้
เราทำได้ มันเกิดจากความฮักอีหลีอะค่ะคือคนในครอบครัวก็ช่วยกันทั้งตาทั้งยายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกสาวทั้งหลานทั้งพี่น้องทุกคน ทุกคนเลยพี่น้องพี่ป้าน้าอาตอนที่เขาก็มาช่วยปลูกช่วยอะไรนะที่เริ่มทีแรกเพราะถ้าเราจะทำแค่ครอบครัวเราก็คงไม่ไหวเราก็มีญาติมาช่วยด้วยมาเพราะทีแรกมันก็เป็นที่นาแต่ก่อนเป็นนาข้าวหมดมีสระลูกเดียวแล้วก็มีแค่ละหลังนั้นค่ะเป็นไว้เป็นเถียงนากินข้าวกินอะไรพักอะไรอย่างเงี้ย
ลูกนี้ลูกเดียว
แล้วก็เลยมาถมที่ขุดร่องปลูก ก็ได้พี่ป้าน้าอาทุกคนช่วยแล้วก็ครอบครัวเราทุกคนช่วยกันปลูก
นี่ ถ้าลูกสาวไม่เริ่มก็จะไม่มีสวนนี้
ก็จะไม่มีสวนนี้
ผมก็จะมีสระเดียวแล้วก็ทำไร่มันทำนาข้าวไป
ทุกคนเขาก็ยังว่าอยู่ว่าเอ๊ะเอาที่นาไปเขาก็ยังบอกเราว่าเอาที่นาไปทำแล้วมันจะคุ้มเหรออะไรอย่างเงี้ย
กำนันเอาเงินแสนมาแลกอะไรละที่นา
ว่า ว่าเราทุ่มเราถมไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันจะคุ้มเหรอเพราะนาเราทำข้าวเราก็ได้ขายทุกปีและถ้าเราปลูกเนี่ยผลผลิตเราจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ได้อยู่เกือบทุกวัน ที่เห็น
เราก็คือเ
หน่อไม้ไข่กล้วยมะพร้าวสลับหมุนเวียนกันไป
ราก็ เล็กๆน้อยๆคือความสุขเราได้แบ่งให้ญาติพี่น้องเราก็มีความสุขเพราะว่าพี่น้องเราได้กินเราได้แบ่งปันเราก็มีความสุข
ครับ